สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมโดยสถานการณ์วันนี้นั้นมีหลายต่อหลายเรื่องรวมถึงเรื่องของอ่าเก็บตกการอภิปรายแบบไม่ซักฟอกอะไรประมาณนี้นะเนี่ยเอ้ยไม่ใช่แบบไม่ลงมตินะครับท่านผู้ชมก็ผ่านพ้นไปเป็นไปที่เรียบร้อยควบคู่ขนานมากับตอนนี้นายจตุพรพรหมพันธ์ครับท่านก็ออกมาเสลอไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมถามปมไหนจ้าก็ได้ออกมาถามว่าเนี่ยจตุพรนะครับท่านผู้ชมหลังจากจัดม็อบปุ๊บหลอมแหลมแล้วยังไงจ้าไม่มีคนไปนะเนี่ยแล้วก็อ้างว่าต้องยุติไปก่อนแล้ววันนี้เป็นอย่างไรโดยจตุพรโผล่อีกแล้วเว้ยเฮ้ยถามทักษิณนะเนี่ยกล้าพูดไหมไม่เคยล็อบบี้คดีบอสอยู่วิทยาอะไรทำนองนี้ก็เป็นที่ทัวร์ลงกระหน่ำลั่นทุ่งกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมบอกเฮ้ยจตุพรถามทำไมไม่มีประเด็นอะไรออกมาเล่นแล้วใช่ไหมแล้วก็ตอนนี้นะเนี่ยรู้สึกว่ามันจะดิ้นรนเป็นพิเศษนะครับท่านผู้ชมถามดิ้นรนยังไงดิ้นรนที่จะกัดเพื่อไทยไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมสกัดเพื่อไทยไม่ให้แลนสไลด์อะไรประมาณนี้แต่ว่าการที่จตุพรออกมาแบบนี้นะเนี่ยเฮ้ยผมกลับมองว่าเป็นผลดีกับเพื่อไทยนะครับท่านผู้ชมถามทำไมจานเพราะคนอย่างนายจตุพรนี้ราคาก็มีนะครับท่านผู้ชมแต่ทำไมไม่แน่ใจเหมือนกันที่ผมยังหาไม่เจอก็เป็นที่น่าจับตามองนะครับท่านผู้ชมโดยตู่จตุพรเว้ยเฮ้ยอดีตลูกน้องทักษิณแล้วตอนนี้ก็หักนายเป็นไปที่เรียบร้อยตามรอยโบอีสานนะครับท่านผู้ชมเผยพรบสุดซอยแล้วก็คดีบอสอยู่วิทยาอบจเชียงใหม่มีความสัมพันธ์เป็นเรื่องเดียวกันซุกคนเกี่ยวข้องพร้อมกับเนื้อหารายงานอีก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บังอาจทำลายกระบวนการยุติธรรมแล้วก็เสลอถามทักษิณชินวัตรครับท่านอดีตไอ้มันนะครับเกี่ยวข้องหรือไม่เคยเจอกับพ่อบอสอยู่วิทยาหรือไม่โทรไปขอร้องใดๆกับใครหรือไม่ตอบมาอะไรทำนองนี้ไม่มีอะไรหรอกมันบอกแค่อยากฟังนะครับท่านผู้ชมอีกอย่างหนึ่งจะกลับไทยวันไหนเมื่อกล้าพูดต้องกล้าทำตำรวจจะได้ไปรอเข้ารับเข้าคุกสิบสองปีไม่มีทางอื่นให้หลบหนีดูเบนซ์เดมอนเป็นตัวอย่างอะไรทำนองนี้โดยระดับสติปัญญามันต่างกันนะเว้ยเฮ้ยจตุพรถามทำไมคนหนึ่งโดนกลั่นแกล้งด้วยคดีทางการเมืองนะครับท่านผู้ชมเอาไปเทียบกับไอเดมอนเดแมนอะไรนี้ไม่ได้เอาตัวเองให้รอดก่อนดีกว่าเว้ยเฮ้ยรู้สึกว่ายังมีอีกหลายคดีไม่ใช่เหรอว่าไอ้ตู่ถามทำไมเออที่จะต้องไปติดหลางอะไรประมาณนี้ก็ขอให้มึงจงเป็นสุขเป็นสุขรอดพ้นปลอดภัยนะครับท่านผู้ชมแต่จะภัยไหนก็ไม่อาจแน่ใจด้านพรรคเพื่อไทยเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะโดยถ้าเกิดเป็นผมไอ้ตู่เป็นไอ้ตู่จตุพรนะเนี่ยคงจะต้องเจ็บใจถามเจ็บใจเรื่องอะไรอุ้ยอุตส่าห์ออกไปฮ่าฮ่าโอ้โหอะไรประมาณนี้ตั้งนานแล้วอย่างไรจ๊ะเพื่อไทยเมินนะครับท่านผู้ชมไม่แม้แต่จะลดตัวออกมาตอบโต้ไอ้นี่อย่างเป็นทางการเอเชียนเกมกันเลยทีเดียวเออก็นับว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับท่านผู้ชมถามทำไมจ๊ะไม่มีการให้ราคาหกนี้เลยนะปล่อยให้มันแพร่มต่อไปไม่หยุดยั้งครับท่านส่วนตอนนี้จากไอ้ตู่จตุพรนะครับท่านผู้ชมมาถึงตู่ประยุทธ์เว้ยเฮ้ยมันบอกว่ารอฟังข่าวดีโดยตู่อันไตครับท่านบอกว่าคนไทยมาจากเทือกเขาอันไตเมื่อชั่วนาตาปีนี้เผยมีวันยุบสภาอยู่ในใจแล้วยันไม่ได้ถ่วงเวลา อ่าหวังการเลือกตั้งบริสุทธิ์อะไรประมาณนี้นะครับก็เป็นการมั่นโหนกอย่างสุดตีนกันเลยทีเดียวครับท่านหวังว่าเลือกตั้งจะบริสุทธิ์อะไรประมาณนี้ทั้งๆที่ตัวมันเองนี่ก็ตั้งสวสองร้อยห้าสิบตัวนะครับมายกมือโหวตให้มันนี้แล้วก็ยังมีสวบางคนนะก็เรื่องผู้ชมไม่รู้ว่ามันจะอยู่กินเงินเดือนประชาชนไปทำไมถามทำไมจ้าบอกอย่างนั้นบอกอย่างนี้ไม่สนใจการเมืองไม่ศรัทธาในพรรคการเมืองแล้วก็โดนประชาชนแห่ฉาบสนั่นลั่นทุ่งไม่หยุดยั้งนะครับจากเจอณัฐวุฒิต้อนเกือบจะเข้าข้อกันเลยทีเดียวถามเรื่องอะไรจ้าเอ้ยลาออกไปได้ซะก็ดีปมไหนปมที่ว่าไม่สนใจการเมืองเนี่ยแล้วมาเป็นสวเพื่ออะไรนะเนี่ยมันแดกภาษีประชาชนมันเปลืองนะครับส่วนตอนนี้ไอ้พรรครวมธาตุนะครับท่านผู้ชมไม่ไม่ใช่ไอ้พรรครวมอะไรสักอย่างหนึ่งของไอ้โบ้เสกสกลนั้นนักสาบานมืออาชีพแล้วก็ได้ออกไปย้ายพรรคเป็นพรรคเทิดไทยสร้างพรรคใหม่แล้วก็ตอนนี้อพยพสมซานกลับมานะครับท่านผู้ชมก็ได้โวว่าเนี่ยรทสชยันส่งผู้สมัครสี่ร้อยเขตโวลั่นเตรียมยึดฐานฐานเสียงเชียงรายแล้วก็กวาดเรียบสสนราธิวาสนะครับท่านผู้ชมอ่านี่ก็ออกมาจากเอกนัฏพร้อมพันธ์ลูกเลี้ยงนายสุเทพเทือกสุบรรณครับท่านผู้ซึ่งบอกมานะเนี่ยเฮ้ยบอกว่าไอ้เทือกไม่เกี่ยวกับพรรคนี้แล้วนะเฮ้ยเทือกถามทำไมมึงมาอย่ามานี่ล็อบบานล็อบบานเพื่ออะไรเดี๋ยวกระแสพรรคจะตกต่ำนะครับท่านผู้ชมเหตุเพราะไอ้เทือกนั้นเคยตบัดสัตว์ทางการเมืองตอนบวชเป็นพระอาตมาเลิกเรื่องการเมืองแล้วนะโยมและเป็นอย่างไรจ๊ะไม่รู้เป็นอย่างไรวะแต่เห็นหน้าตัวเองในนี้แล้วรับไม่ค่อยได้นะครับท่านผู้ชมหน้าตาผมนั้นก็ไม่ค่อยจะดีอยู่แล้วมาเจอแบบนี้นี่โอ้โหขึ้นวอกันเลยทีเดียวแล้วหลังจากนั้นเป็นอย่างไรอาตมาไม่เล่นการเมืองแล้วหลังจากนั้นก็กลับมาเล่นการเมืองอย่างไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีนะเนี่ยแต่ว่าบอกว่าอยู่เบื้องหลังเบื้องหลังใครเบื้องหลังที่จะปั้นอะไรวะสอสอน้ำดีรุ่นใหม่ๆนะครับท่านผู้ชมอุ้ยตายแล้วตายแล้วระดับไอ้เทือกนี้เหรอก็ไม่รู้เหมือนกันครับท่านว่างมากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวส่วนตอนนี้สลิมทั้งหลายฟังทางนี้ไว้เฮ้ยหลังจากนายวรงค์ผู้เลือกตั้งอย่างไรนั้นก็ชนะยากเหลือเกินบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดสมมติทักษิณกลับมาเนี่ยจะต้องเออประเทศเกิดวิกฤตแน่นอนอุ๊งอิ๊งเป็นนายกนี่จะดีเหรออะไรประมาณนี้โอ้สั่งสอนคนอื่นไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมแต่ไม่รู้ว่ามันลืมดูกระบาลตัวเองหรือเปล่าถามยังไงจ้าขนาดเป็นสสนั้นยังสอบได้ไม่เข้าเลยนะครับท่านผู้ชมก็ได้มากับไอ้ถาวรเสนเนียมครับท่านอดีตรัฐมนตรีช่วยคมนาคมโดนตะเพิดออกไปเพราะไปติดคุกไก่เทือกชุกุตยามโวไทยภักดีพรรคเดียวที่กล้ารบกับคนโกงชาติเชื่อคนได้บทเรียนไม่เลือกมึงแน่ไม่ใช่ไม่เลือกคนไร้คุณภาพนะครับท่านผู้ชมโดยคนไร้คุณภาพนี้ก็อาจจะมาหมายถึงคนที่ได้คะแนนในการเลือกตั้งต่ำเตี้ยเลี่ยดินหรือเปล่านั้นก็น่าจะใช่แต่เดี๋ยวก่อนนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ต้องขอเตือนภัยท่านเล็กน้อยถึงปานกลางไอแอปสีส้มนี้อย่าเที่ยวส่งหรือจะส่งนั่นก็แล้วแต่นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะมาแถลงคืออันนี้ดิซิตอาลูกหยีครับท่านควบคู่ขนานมากับเม็ดมะม่วงหิมพานต์ปลาเกล็ดขาวอบกรอบแล้วก็ยังมีอีกหลายๆอย่างเสื้อ Nut View โนสลิมตัวสี่ร้อยบาทพร้อมส่งโดยขนาดแบ่งบรรจุห้าร้อยกรัมสองร้อยสี่สิบบาทสองร้อยห้าสิบกรัมหนึ่งร้อยสี่สิบบาทครับท่านยังไม่มีบริการเก็บปลายทางนะครับท่านผู้ชมก็กราบขอบพระคุณมาณที่นี้โดยตั้งแต่วันที่เจ็ดกุมภาพันธ์นี้นะครับที่ผ่านมานี้ผมไปส่งสินค้านี้กับไอแอปสีส้มแอปหนึ่งนะครับท่านผู้ชมไอบริษัทขนส่งส่งหนึ่งและเป็นอย่างไรจ้า จนกระทั่งล่วงเลยมาถึงตอนนี้นะครับท่านผู้ชมมีลูกค้าอยู่ประมาณสามท่านครับยังไม่ได้รับสินค้าและเป็นอย่างไรจ้าก็โดนร้องเรียนต่างๆนานาเลยนะเนี่ยว่าแอปหอกนี้นี่มีปัญหานะครับท่านผู้ชมแล้วก็ของจะตีคืนมากลับมาหาผมหรือไม่นั้นยังไม่แน่ใจเลยครับท่านช่วงนี้ก็รู้สึกว่าต้องทำงานใช้หนี้นะครับท่านผู้ชมบูว่างงกับ บริษัทนี้แล้วครับท่านแนะนำท่านทั้งหลายจะไปส่งนั้นไปส่งแฟลชนะครับท่านผู้ชมแอปสีเหลืองๆผมไปส่งแอปนั้นถึงลูกค้าอย่างรวดเร็วกันเลยทีเดียวอ่าก็ขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ชมเอาเรื่องตัวเองมาพูดมากเกินไปก็มาที่จับตามองเว้ยเฮ้ยโดยนายถาวรเสนเนียมเนี่ยมั่นหน้าอย่างสุดตีนนะครับท่านผู้ชมโวยพรรคไทยภักดีเนี่ยลบแตกหักคนโกงชาติชูนโยบายปกป้องสถาบันปราบโกงแล้วก็ปฏิวัติพลังงานโวส่งคนสมัครครบสี่ร้อยเขตอะไรประมาณนี้สี่ร้อยเขตก็ไม่รู้ว่าจะได้มากี่คนนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าตอนนี้คะแนนปาร์ตี้ลิสต์นั้นจะเข้ามาได้รู้สึกว่าจะอยู่ประมาณ สามแสนห้าหมื่น ถึง สี่แสน คะแนนเลยเลยวันลงเนี่ยรอบก่อนเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะแพ้นะแกท่านผู้ชมและรอบนี้ไม่มีหน้าเว้ยเฮ้ยถามไม่มีหน้าอะไรไม่มีหน้าที่จะกล้าไปเสลอลงเลือกตั้งสสเขตครับท่านคงน่าจะกลัวความพ่ายแพ้ไม่หยุดยั้งกูก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีก็ let it be ข้ามผ่านมาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมสำหรับเรื่องนี้ส่วนตอนนี้ต้องจับตามองไว้เฮ้ยหลังจากโบ้เสกสกลนะครับท่านผู้ชมมือสาบานอาชีพอดีตกตัญญูทักษิณแล้วตอนนี้ไปซบกับประยุทธ์เลียแข้งเลียขาจนในตู่นั้นแทบจะขนหน้าแข้งร่วงกันไปหมดแล้วบอกว่าเนี่ยเฮ้ยคนอาจจะมาฟังครึ่งแสนแต่ว่าอาจจะมากกว่านั้นนะเนี่ยเพราะว่าประชาชนอาจจะอดใจไม่ไหวถามอดใจไม่ไหวเรื่องอะไรวะอยากจะให้มันยุบสภาเหรอบอกไม่ใช่อดใจไม่ไหวที่จะมาฟังไอ้ตู่อะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็ได้โวว่าเนี่ยคนอาจจะเป็นแสนครับท่านก็ได้โดนชาวบ้านชาวช่องแถวนั้นถามมาถามผมมานะเนี่ยผ่านเพจอย่างนั้นผ่านช่องทางไลน์อย่างนี้ผ่าน YouTube ซึ่งมีคนติดตามตอนนี้ สามแสน เออสี่แล้วนะครับท่านผู้ชมหรือเปล่านั้นไม่แน่ใจเลยเว้ยมันเยอะเกินไปต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามอย่างไม่หยุดยั้งโดยคนมาเป็นแสนแต่จะได้คะแนนกี่พันนี้ก็ยังคงเป็นปัญหาที่ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมโดยเป็นที่น่าขำขันอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวเอาสอสอสอบตกไม่มีคนเลือกนะครับท่านผู้ชมมาทำไมจ๊ะมาคุมภาคอีสานนะครับท่านควบคู่กับไอ้แก้วตะวันใดเอ้ไม่ใช่ใครละวะวิทยาแก้วพลาไดอะไรประมาณนี้ขออภัยด้วยนะเนี่ยจำนำสกุลผิดเป็นเนวไดอะไรประมาณนี้ขออภัยวิทยาไว้ด้วยฟังอยู่อย่ายิ้มแล้วเป็นอย่างไรไอ้นั่นก็อยู่นครนะครับท่านผู้ชมแต่นครที่ว่านี้ไม่ใช่นครราชสีมาแต่เป็นนครศรีธรรมราชแล้วมีหน้านะเนี่ยมาแท็กมือไก่โบ้เว้ยเฮ้ยเป็นนำทัพหาเสียงเป็นแม่ทัพในการที่จะเลือกตั้งของไอ้พรรคไอ้ตู่นี้ที่พื้นที่ภาคอีสานนี้ก็สร้างความขับขันอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวแล้วก็ตอนนี้นะเนี่ยประชาชนทั้งหลายแห่ถามไม่หยุดหย่อนเลยถามว่าอะไรเฮ้ยถามว่าประยุทธ์เนี่ยจะไปไหว้ย่าโมไหมต้องให้โบ้เสกสกลจูงมือไปด้วยนะแล้วที่สำคัญทำอย่างไรจ้าอย่าลืมดูพยากรณ์อากาศอาจจะมีฝนฟ้าคะนองกระจายเป็นหย่อมๆฟ้าจะผ่าหรือไม่นั้นไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆย่าโมอาจจะไม่พอใจเล็กน้อยถึงปานกลางถามทำไมจ้า โอ้มีคนมาสาบานกับท่านแล้วก็มาถอนสาบานแบบนี้นี้เออเกิดมาท้องพ่อท้องแม่ก็เพิ่งเคยเจอนะครับท่านผู้ชมสำหรับแบบเรื่องแบบนี้ก็ต้องติดตามครับท่านคนมาฟังเป็นแสนแต่จะได้คะแนนถึงพันหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจโดยโบ้ครับท่านเสกสกลนะครับท่านผู้ชมอดีตกตัญญูทักษิณตอนนี้มากตัญญูประยุทธ์แล้วหลังจากประยุทธ์นี้ต้องระวังไว้ด้วยประยุทธ์เดี๋ยวมันจะงาบไปแดกหัวกระบาลแล้วมึงจะยุ่งกันใหญ่โวโคราชเนี่ยเนี่ยจะมาฟังไอ้ตู่ปลาใสเป็นแสนจนทะลักแน่ตอนนี้ตัวมันหนักใจนะครับท่านผู้ชมชาวเน็ตก็แห่ถามไอ้โบ้ไว้เฮ้ยเออจงจุงไอ้ตู่เนี่ยไปกราบย่าโมด้วยหลังโวคนฟังมืดฟ้ามัวดินโดยมืดฟ้ามัวดินนี่อาจจะมาจากการสาบานหรือเปล่านะเนี่ยเอ้ยไม่ใช่การเข้าไปสักการะย่าโมหรือเปล่านั้นผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมเพราะไม่ที่จับตามองอย่างลึกซึ้งกันเลยทีเดียวทำชาวเน็ตแหกขำครับท่านไอโบสอบตกแม่มึงเอ้ยจะนำทัพหาเสียงเพราะไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรแล้วนะครับท่านผู้ชมสำหรับเรื่องนี้ทุเรศสิ้นดีเหลือเกินหรือเปล่านั้นไม่มีในข่าวนะครับท่านส่วนตอนนี้อัปเดตอาการของตะวันแล้วก็เบมเอ้ยแบมสักเล็กน้อยนะครับท่านผู้ชมตอนนี้เป็นนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่อย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวโดยได้มีไอ้บางตัวนั้นย้ายไปซบกับประยุทธ์นะครับท่านผู้ชมแล้วก็บอกว่าเนี่ยหมดแล้วนะยุคสู้เพื่อเราแล้วก็ไอ้สู้เพื่อเขาเราติดคุกไอ้คนพวกนี้น่าจะมากราบน้องสองคนนี้อย่างเป็นทางการกันเลยทีเดียวความยิ่งใหญ่ของหัวใจนั้นมันต่างกันเยอะแยะนะครับท่านผู้ชมโดยตะวันมีอาการมึนบือเอ้ยไม่ใช่มีอาการมึนเบอร์ครับท่านแล้วก็คิดช้าส่วนแบมแสบท้องโพแทสเซียมต่ำเอ่อโพแทสเซียมต่ำแล้วก็หมอกังวลหัวใจล้มเหลวเผยผู้พิพากษาที่ถูกสภาแฉคือผู้พิพากษาที่สั่งหลายอย่างในคดีแบมแล้วก็ตะวันนะครับท่านผู้ชมเพราะไม่ที่จับตามองโดยตอนนี้น้องสองคนนี้อดอาหารมาเป็นเวลาหนึ่งเดือนแล้วนะครับท่านผู้ชมย้ำอีกครั้งช้าๆชัดๆหนึ่งเดือนแล้วครับท่านก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมว่าอนาคตข้างหน้านั้นจะมีผลต่อสุขภาพน้องสองคนหรือไม่นี้ก็ต้องขอปรบมือขอคารวะขอขอบคุณน้องๆอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวครับท่านแล้วก็รู้สึกวันนี้ผมเห็นผ่านๆตามานะครับท่านผู้ชมรู้สึกว่าสี่คนของกลุ่มทะลุแก๊สนั้นได้รับการประกันตัวเป็นไปที่เรียบร้อยแล้วก็หวังว่าน้องแบมกับน้องตะวันคงจะดีใจสำหรับเรื่องนี้ส่วนถ้าเกิดสมมติข่าวสารผิดนะก็ต้องขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ชมแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านตอนนี้สนามบินแทบแตกกันเลยทีเดียวหลังจากที่อุ้งอิงเดินทางไปที่อุบลราชธานีหรืออุดรแล้วว่าเนี่ยไม่แน่ใจแต่ว่าหลายเวทีเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมแล้วเป็นอย่างไรกันบ้างจ๊ะสนามบินแทบแตกกันเลยทีเดียวช่วงเช้าคนมาฟังนั้นประมาณ สองหมื่น กว่าคนนะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าไอ้โบเห็นแล้วจะตกใจหรือเปล่าเพราะว่าครั้งก่อนนะเนี่ยไอ้โบไปภาคอีสานรู้สึกว่าไปคนเดียวนะครับท่านผู้ชมประชาชนฟังกันเยอะมากถามใครฟังเยอะมากเก้าอี้ครับท่านเขาเคยได้ยินแต่คำโบราณบอกหน้าต่างมีหูประตูมีปีกยังไม่เคยได้ยินว่าเก้าอี้มีหูนะครับท่านผู้ชมแล้วเอาหูไปทำอะไรจ้าเอาหูไปนาวตาไปไล่แบบที่ประยุทธ์มันชอบทำหรือเปล่าบอกไม่ใช่เว้ยเฮ้ยเออเอาหูไปฟังไอ้นี้นะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีแต่ที่แน่ๆเว้ยเฮ้ยหลังจากไอ้โบเสกสถุนไอ้ไม่ใช่โอ้ยขออภัยอ่านชื่อผิดเสกสกลนะครับท่านผู้ชมได้ทำการถามอุ้งอิงนะเนี่ยท้องอยู่แล้วจะมาไอ้นั้นทำไม ในขณะเดียวกันคู่หูของมันตัวหนึ่งนะครับท่านผู้ชมไม่อยากอ้าปากไปให้สกปรกปากถามทำไมก็เริ่มจะออกมาเล่นอุ้งอิงแล้วนะครับท่านผู้ชมว่าเนี่ยท้องอยู่แล้วมาเล่นการเมืองทำไมแต่วันนี้ได้ฟังการวาศัยนั้นปังปริเย่ไม่หยุดยั้งโดยอุ้งอิงชินวัตรครับท่านชาสวนะเนี่ยหรือว่าสว่าลอดช่องหรือเปล่าไม่แน่ใจไม่มีความคิดสร้างสรรค์เลยแม้แต่นิดเดียวติงอายุน้อยอ่าไม่เหมาะจะเป็นนายกอะไรประมาณนี้ลั่นไม่สมควรนะครับท่านผู้ชมไม่สร้างสรรค์พร้อมโบไอ้พร้อมบอกว่าสู้เต็มที่ถ้าประชาชนดังดันนั่งนายกนะครับท่านผู้ชมโดยถ้าเกิดนั่งนายกนี้ก็อาจจะทำให้โบ้เสกสกลครับท่านนายเสรีวงษ์มณฑาตอนนี้ดิ้นเป็นพิเศษแล้วเฮ้ยโดยเสรีเว้ยเฮ้ยมึงอย่าเพิ่งยิ้มมากนะเนี่ยถามทำไมตอนนี้นายเสรีได้ขยับเป็นพิเศษแล้วนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าขยับเป็นพิเศษนี่ไม่ใช่ว่า แบบนี้แล้วก็เออแบบนี้อะไรท่าอะไรถ้าตอนที่มันเชิญชวนคนไปฉีดวัคซีนนั้นตอนแรกอยากจะฉีดนะครับสำหรับป้าผัวลุงข้างบ้านแล้วเป็นอย่างไรจ้าหลังจากเห็นนายเสรีทำแบบนี้กูไม่ไปแล้วป้าเขามาบอกนะครับท่านผู้ชมผมก็บอกให้ป้าใจเย็นๆไว้นะป้าเขาบอกมึงเลิกสร้างภาพได้แล้วถามผมเหรอบอกเออใช่อะไรประมาณนี้ผมก็เออคารากระซังเล็กน้อยนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีแต่ที่แน่ๆครับท่านอุ้งอิงเดือดนะครับท่านผู้ชมไม่ง้อเสียงไอ้สว่างลอดช่องสองร้อยห้าสิบตัวมั่นใจทีมเพื่อไทยโหวตเป็นนายกอะไรประมาณนี้เพราะไปที่จับตามองนะครับท่านผู้ชมว่าจตุพรนั้นมันจะออกมาเสลอเสนอหน้าอีกหรือไม่ถามเรื่องอะไรเรื่องที่ตามฉาทักษิณไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมพร้อมกันนี้ได้เผยปากอ้ากว้างชาวบ้านก็รู้เช่นเห็นชาติกันมาอย่างเนิ่นนานกันเลยทีเดียวสไลด์ตู่จตุพรนี้ถามทำไมประชาชนเขาสงสัยนะเนี่ยเฮ้ยช่วงเวลาที่มันบอกออกมานี้มันช่างเหมาะสมกลมเกลียวกันเลยทีเดียวถามกลมเกลียวเรื่องอะไรหลังจากที่ประยุทธ์บอกว่าเออไม่อยากได้ยินชื่อทักษิณอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมไอ้จตุพรนี้ก็ออกมาเล่นอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวแต่ว่าไม่ได้เกี่ยวกันนะเพราะว่าไอ้คนที่กบฏแล้วก็ย้ายไปนั้นก็คือไอ้โบ้เสกสกลครับท่านไม่ใช่เจ๋งดอกจิกนะครับท่านผู้ชมไอ้หอกนี้ก็เป็นนปชแถวห้าแถวหกครับท่านถ้าเทียบกับลีกพรีเมียร์ลีกนี้อันนี้ก็คงจะอยู่ได้เป็นระดับอบตของต่ำกว่าอบตแล้วก็เป็นตัวสำรองของตัวสำรองอีกเจ็ดขั้นลงไปนะครับท่านผู้ชมโดยซวยแล้วเว้ยเฮ้ยตู่จตุพรทรยศทักษิณนะเนี่ยแต่ได้ไม่คุ้มเสียครับท่านได้ไม่คุ้มเสียเรื่องอะไรจ๊ะหวังจะตีข่าวนะเนี่ยให้มันคึกคักแล้วมันคึกคักไหมไม่คึกคักว่ะเพื่อไทยไม่ลดตัวโต้นะครับท่านผู้ชมคงจะมองว่าเอ้เล่นกับหมาหมาเลียปากเล่นกับสากสากตีหัวหรือเปล่านั่นก็ยังไม่มีโดยซวยแล้วเว้ยเฮ้ยตู่จตุพรนะเนี่ยหลังจากดัดหลังนายกทักษิณชินวัตรครับท่านแต่ยังไงตาจ๊ะไม่คุ้มนะครับท่านผู้ชมอยู่ดีไม่ว่าดีไปต่อก็ยากแล้วสลิมยีอุ้ยจตุพรไม่เอาไม่เอาไอ้คกไอ้คกอะไรประมาณนี้แล้วเสื้อแดงล่ะก็รู้เช่นเห็นชาติกันมานานแล้วนะครับท่านผู้ชมว่าไอ้หอกนี้เป็นอย่างไรก็เป็นสิ่งที่ไม่น่าจับตามองเท่าไหร่ครับท่านแน่ไปอยู่กับไอ้โบ้เสกสกลนั้นก็น่าจะดีอย่างสุดตีนกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมส่วนเมื่อวานนี้สลิมเดือดไม่หยุดยั้งครับท่านหลังจากเจี๊ยบอมรัตน์โชติประมิตรกุลนั้นรอบนี้ทิ้งทวนแล้วเพราะรอบหน้าแกบอกว่าไม่ลงสสแล้วซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะเนี่ยบุคคลมีคุณภาพแบบนี้ไม่ได้ลงสสแล้วและเป็นอย่างไรจ้าก็ได้ซัดประยุทธ์กลางสภานะครับท่านผู้ชมบอกคำพูดคำจานั้นอาไม่แอกอะไรประมาณนี้ผมก็อยากจะให้ปองดองกันไว้นะปองดองกันไว้นะสร้างภาพใช่ไหม ใครถามป้าผัวลุงถามเหรอบอกไม่ใช่ท่านทั้งหลายอาจจะถามใช่ครับท่านสร้างภาพในการท่านผู้ชมเรื่องนี้อ่าก็เป็นสิ่งที่ออกมาเรื่อยๆไม่หยุดยั้งเว้ยเฮ้ยโดยหลังจากทักษิณถูกเห่ามาอย่างเนิ่นนานนะครับท่านผู้ชมก็ยังคงรักษามาตรฐานได้อย่างดิบดีกันเลยทีเดียวไม่ลดตัวออกมาโต้กับใครใดๆทั้งสิ้นนี้ไม่ได้หมายถึงใครนะเนี่ยอ่าก็ต้องติดตามต่อไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมว่าจะเป็นอย่างไรส่วนตอนนี้ครับท่านมันมีกระแสนะครับท่านผู้ชมขอประชาสัมพันธ์อย่างรุนแรงกันเลยทีเดียวโดยตอนนี้มีพรรคการเมืองบางพรรคครับได้ออกมาบอกว่าเนี่ยเป็นพรรคพี่พรรคน้องกับพรรคเพื่อไทยนะเนี่ยฉันเคยอยู่เพื่อไทยอย่างนั้นฉันเคยอยู่เพื่อไทยอย่างนี้แล้วเป็นอย่างไรจ้าอย่าเที่ยวไปเชื่อนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าพรรคเพื่อไทยนั้นไม่มีสาขาครับท่านโดยประชาสัมพันธ์อย่างดิบด่วนกันเลยทีเดียวอย่าไปหลงเชื่อไอ้พรรคหอกหักสักกระเบือแอบอ้างเป็นพรรคพี่พรรคน้องกับพรรคเพื่อไทยโดยชาวบ้านแห่ร้องเรียนนะครับท่านผู้ชมมีพรรคการเมืองอยู่พรรคการเมืองหนึ่งแอบอ้างแบบไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวก็ไม่รู้ว่าเป็นพรรคหอกไหนนะครับท่านปัญญาที่จะเข้าสภาเองไม่มีเหรอวะเนี่ยถามทำไมเนี่ยเห็นมาเกาะแข้งเกาะขาเออเพื่อไทยอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีกับไอ้พวกนี้ดีครับท่านส่วนนางพรทิพย์เป็นอย่างไรบ้างเฮ้ยเฮ้ยหมอผ่าศพนะครับท่านผู้ชมเชี่ยวชาญอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวได้เจอณัฐวุฒิใสยเกื้อต้อนนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่ต้อนเข้าคอกนะเนี่ยแต่ต้อนกลางรายการ The Standard กันเลยทีเดียวส่งผลให้พรทิพย์ไปไม่ค่อยถูกเลยนะเนี่ยบอกว่าเนี่ยฉันไม่ศรัทธาการเมืองฉันไม่ศรัทธาในพรรคการเมืองใดๆทั้งสิ้นก็โดนประชาชนแห่ทัวร์ลงยับนะครับท่านผู้ชมแล้วมึงจะมานั่งเป็นสวทำไมวะเนี่ยถามทำไมจ้านั่งเปลืองภาษีประชาชนนะครับท่านผู้ชมให้กับคนแบบนี้ก็ไม่รู้ว่าอีแหลงผือครับท่านเขาต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมว่าไอ้พวกสวสองร้อยห้าสิบตัวนี้มันจะสร้างความอลวนอลเวงอีกนานแค่ไหนโดยอันนี้เอาออกมาที่นี้สักเล็กน้อยโดยแพทองธารชินวัตรอุ้มท้องหกเดือนขึ้นปราศัยอุบลคนแห่ฟังพุบล้มหลานไม่หยุดยั้งครับท่านขอแลนสไลด์ทั้งสิบเอ็ดเขตนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็อาจจะทำให้สลิมลอดช่องแล้วก็บรรดาสาวกของไอ้ตู่นั้นอาจที่จะเจ็บปวดเล็กน้อยถึงปานกลางหลงคนอุบลแห่ต้อนรับอุ๊งอิ๊งนั่นสนามบินครับท่านลุยปราศัยใหญ่เวทีอุบลแลนสไลด์เพื่อไทยเท่านั้นณัฐวุฒิใสยเกื้อโวนโยบายรัฐบาลทำถูกหวยตลอดชีพนะครับท่านผู้ชมด้านอุ๊งอิ๊งย้ำไม่มีพรรคพี่พรรคน้องเป็นลูกคนเดียวอะไรประมาณนี้อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ออกมาแถลงเรียนไขเบื้องต้นนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้ไอ้สว่างลอดช่องนะมันออกมาบอกว่าเนี่ยแม้จะชนะนะเนี่ยแต่ก็จะไม่โหวตอะไรประมาณนี้ตอนแรกผมก็น่าจะไปเลือกเสรีรวมไทยหรือเปล่าอะไรไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่มันออกมาบอกแบบนี้แล้วเป็นอย่างไรจ้าก็เลยต้องเลือกอุ๊งอิ๊งชินวัตรนะครับท่านผู้ชมรอบนี้เอาให้ถล่มทลายทะล่วงทะลวยกันเลยทีเดียวครับท่านและอีกอย่างหนึ่งนะเนี่ยอยากจะเห็นไอ้ม็อบหลอมแหลมของจตุพรพรหมพันธ์ถามอยากเห็นทำไมอยากจะเห็นว่าจะมีกี่คนออกมาเดินตามมันนะครับท่านผู้ชมหลังจากจัดม็อบแล้วก็แป๊กไม่ประสบความสำเร็จครับท่านไม่ปังและเป็นอย่างไรจ้าใช้ข้ออ้างว่าโควิดมาใช้ข้ออ้างว่าตัวมันต้องไปติดคุกนะครับท่านผู้ชมโอ้ยปัญญามีแค่นี้ไม่มีคนอื่นมีน่าจะมานำแล้วหรือไปโอ้นั้นก็ช่างมันไปก่อนหากสนใจสินค้า add ไลน์ Nut View Shop เข้ามาได้จึงขอจบการแถลงข่าวไปก่อนสวัสดีครับท่าน